สิ่งสำคัญในการเป็น leader หรือว่าผู้นำคำคำนี้นะครับ ทุกคนก็อยากจะเป็นจริงไหมครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นมันได้ เพราะว่าชีวิตจริงของทุกคนเนี่ยและสถานการณ์ต่างๆ มักจะสะท้อนให้เห็นความเป็นผู้นำอยู่เสมอ และวันนี้จะแบ่งปันในเรื่องของความเป็นผู้นำให้กับทุกคนนะครับ ถ้าอยากเป็นผู้นำคุณจะต้องพบเจออะไร คิดอย่างไรหรือเป็นอย่างไร ไปฟังกันครับ ข้อ 1 ผู้นำส่วนมากจะมีทีมและต้องทำงานกับทีม หรือว่าต้องดูแลคนทำงานเชื่อมต่อกับผู้คน รับรองได้เลยว่า เวลาเล่นเกมกับคนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่พอๆกับที่คุณจะต้องทำธุรกิจเช่นเดียวกัน ข้อ 2 อย่า support เพื่อเอาใจใครและต้องการเป็นที่รักที่ยอมรับ แต่ให้ยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม และมีความกล้าตัดสินใจ ข้อ 3 อะไรเป็นเรื่องที่ไม่สมควร และต้องคิดให้ได้ก็ต้องทบทวน คิดไตร่ตรองให้ดี ไม่ใช่เอะอะเอาใจคน แล้วทำในสิ่งที่ไม่สมควรคิดหรือไม่สมควรทำ คนส่วนมากเนี่ยมักจะชอบเอาใจคน กลัวแต่คนจะไม่รัก กลัวแต่คนจะไม่ชอบ แต่ไม่คิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยทำแล้วมันถูกต้องหรือเปล่า คิดแล้วมันถูกต้องหรือเปล่า ข้อ 4 อย่าเก็บคนแย่ไว้ในทีม ให้โอกาสเพียง 1-2 ครั้งก็พอ แต่ถ้ายังไม่รู้ตัวและมีแนวโน้มเป็นคลื่นใต้น้ำ ตัดออกจากทีมได้เลย อย่าเสียเวลาเล่นเกมไร้สาระกับคน ข้อ 5 มีความนอบน้อม เคารพตัวเอง และเคารพผู้อื่นอยู่เสมอ ข้อ 6 เด็ดขาดอย่างมีเหตุผลและชาญฉลาด พุ่งเป้าไปยังที่เป้าหมายเท่านั้น ทำตามกฎที่เป็นมาตรฐาน แต่บางครั้งก็ต้องยืดหยุ่นตามสถานการณ์ และสามารถปรับกฎได้ หากมีสถานการณ์คุกคามหรือว่าฉุกเฉิน ข้อ 7 อย่ามัวเอาชนะคนงี่เง่าในทีม เสียเวลาที่สุด ข้อ 8 คนทุกคนอาจจะไม่ชอบคุณ หมั่นไส้คุณ เมื่อคุณมีกฎ และมีมาตรฐานการทำงานที่ชัดเจน แต่จงยืนหยัดสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ข้อ 9 คุณทำให้ทุกคนพึงพอใจในตัวคุณไม่ได้ คุณเป็นที่ถูกใจของใครทุกคนไม่ได้ จงยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ผู้นำควรจะทำ ข้อ 10 ยืนหยัด สงบ แม้ว่าจะเจอเกมสงครามประสาทของผู้คน ข้อ 11 เมื่อตัดสินใจอะไรก็ตาม ให้รับผิดชอบเสมอ ไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเอง อย่าหาว่าใครถูก ผิด มันเสียเวลา แต่จงทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ข้อ 12 ผู้นำจะต้องเป็นต้นแบบที่ดีก่อน ไม่ใช่ว่าสักแต่พูด สักแต่สั่ง แต่ต้องทำให้เห็น ทำให้ดู และเป็นต้นแบบที่ดี ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะทำตาม ข้อ 13 ผู้นำจะต้องสร้างสภาพแวดล้อม หรือว่าบริบทต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ให้ทุกคนมีส่วนร่วม และเกิดแรงบันดาลใจ เกิดวิสัยทัศน์ร่วมกัน และสุดท้ายเป้าหมายเดียวกัน ข้อ 14 ผู้นำจะต้องสร้างผู้นำและบางครั้งผู้นำจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ผู้นำจะต้องเป็นผู้นำที่ดี บางครั้งผู้นำก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดี ข้อ 15 ผู้นำที่ดีจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ไม่ใช่บั่นทอนคนอื่น ข้อ 16 ผู้นำจะต้องมีวิสัยทัศน์และมีความสามารถในการมองเห็นสถานการณ์ล่วงหน้าที่ทีมของคุณ องค์กรของคุณเนี่ยยังมองไม่เห็น จะต้องมีวิสัยทัศน์ในการที่คิดระยะสั้น ระยะยาว และที่สำคัญ ผู้นำเนี่ยจะต้องไม่มัวแต่โฟกัสปัญหาและอุปสรรค หากเมื่อผู้นำเนี่ยโฟกัสปัญหาและอุปสรรค ทีมงานและองค์กรของคุณก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ ผู้นำที่ดีจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและทีม เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของทุกๆคนรวมถึงตัวเอง ที่สำคัญ พากันลงมือทำไม่ใช่สักแต่พูด สักแต่สั่ง แต่ทำร่วมกันกับทีม ข้อ 17 ผู้นำจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงภายในทีมและองค์กร ที่สำคัญ ผู้นำเนี่ยจะต้องเล่นเกมธุรกิจเพื่อที่จะชนะ ไม่ใช่เล่นเกมเพื่อแพ้ ข้อ 18 ผู้นำจะต้องมีความชัดเจนในเป้าประสงค์ วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ผู้นำจะไม่มัวเสียเวลากับเรื่องสัพเพเหระ เรื่องที่ไม่มีความหมาย เรื่องที่ไม่สำคัญ ผู้นำจะต้องชัดเจนทั้งความคิด ความเชื่อ ทัศนคติและการลงมือทำ ไม่ใช่สั่นคลอนตามทุกๆอย่างในโลกภายนอกเช่น สังคม ภาวะเศรษฐกิจต่างๆ คำพูดนินทาต่างๆ คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ และที่สำคัญ ผู้นำจะต้องรู้ว่าอะไรต้องทำก่อน ต้องทำหลัง อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องโฟกัส และอะไรเป็นสิ่งที่ทำอันดับสุดท้าย ผู้นำจะต้องจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องการจะทำ กิจกรรม หรือว่าความสำคัญของทีม ข้อ 19 ผู้นำจะต้องมีมาตรฐานในการรับคน ในการเสาะหาผู้คนที่เหมาะกับสิ่งที่องค์กรต้องการให้เป็น เพราะฉะนั้นผู้นำจะต้องขายวิสัยทัศน์ ขายไอเดียให้เป็น และเจอคนที่ใช่ เมื่อเจอคนที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ ในทุกๆอย่างที่มันเหมาะสม ทีมของคุณก็จะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญผู้นำจะต้องหิวกระหาย เรียนรู้ตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้ผู้คน เรียนรู้ในการเจรจาสื่อสาร เจรจาต่อรอง ผู้นำเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุด แต่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับผู้คน และทุกๆสิ่งให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ 20 ผู้นำจะต้องไว้วางใจในตัวเอง ผู้นำจะต้องไว้วางใจให้กับทีมของคุณ องค์กรของคุณ การไว้วางใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ไม่ใช่ไว้วางใจจนไม่ตรวจสอบ ไม่ออดิตเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญลงรายละเอียดเท่าที่จำเป็น มอบหมายงานให้ถูกคน ถูกที่ ถูกเวลา และที่สำคัญ feedback ประชุมทีม มีกิจกรรม มีส่วนร่วมกับทีม เชื่อมต่อกับทีมอยู่เสมอ สิ่งสำคัญคือมีช่องว่างที่พอดี ไม่ใช่ว่าหายจนเกินไป และที่สำคัญ การกระทำของผู้นำเนี่ยสำคัญกว่าคำพูดเสมอ พูดเนี่ยยังไม่น่าจดจำเท่ากับการกระทำที่เป็นต้นแบบ และที่สำคัญทุกการพูดและสื่อสารกับทีม จงคิดไตร่ตรองให้ดีรอบคอบ ก่อนที่จะพูดและสื่อสารกับใคร เพราะบางครั้งคำพูดเนี่ยบั่นทอนหรือว่าสร้างกำลังใจก็ได้ และที่สำคัญ ผู้นำจะต้องมีเมตตา ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเป็นธรรม มีความยุติธรรม และใส่ใจกับทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าคาดหวังมากจนเกินไป หรือว่าไม่คาดหวังเลย จงอยู่ในจุดที่พอดีและสมดุล และที่สำคัญ ผู้นำจะต้องยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ